คนที่รักในความยุติธรรม กล้าชนเมื่อเห็นสิ่งผิดแต่ก็เป็นนักปกครองที่ดีนี่คือนิยามของคนที่เกิดในราศีตุลครับ สวัสดีเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมก็จะมาทำนายพื้นฐานอุปลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับอย่างที่บอกไปครับคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยเป็นคนที่รักในความยุติธรรมสัญลักษณ์ของเขาก็คือตาชั่ง ผู้หญิงที่เกิดในราศีตุลนะครับอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบน่ามอง นะครับเป็นอาจจะไม่ใช่คนสวยมากแต่เป็นคนที่มองแล้วไม่น่าเบื่อ ส่วนผู้ชายที่เกิดราศีตุลเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเป็นคนที่ช่างเลือกโดยเฉพาะในเรื่องของการแต่งตัวแต่งกายหรือว่ารสนิยมจากประสบการณ์ที่ดูดวงมันนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้เนี่ยถ้าดูตามหน้าไพ่เนี่ยอาจดูเหมือนเป็นคนที่ซีเรียสใช่ไหมครับแต่ขอบอกเลยครับคนราศีตุลเนี่ย มีมุมนิสัยที่สนใจในเรื่องของความงาม ศิลปะแบบตอบสนองอารมณ์ มีความเป็นศิลปินในตัวเองนะครับคนราศีตุลเนี่ยข้าวของที่ใช้เนี่ยต้องดูสง่างามนะครับอาจจะไม่ใช่ของที่มันมีสีสันฉูดฉาดหรือว่าของที่แพงมากก็ได้แต่ขอให้เป็นของที่ใช้แล้วเสริมส่งบุคลิกภาพให้คนราศีตุลคนราศีตุลเนี่ยจะชอบแบบนี้มาก คือเวลาใช้อะไรต้องทำให้ตัวเองดูสง่าดูภูมิฐานมากขึ้นถามว่าข้อเสียมีไหมคนราศีตุลเนี่ยมีข้อเสียอยู่ตรงที่เวลาคนราศีตุลเนี่ย ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ผิด รู้สึกว่าตัวเองไม่อยากจะยอมใครแล้วเนี่ย คนราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงได้ยากมากเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองมาก ไม่ยอมก็คือไม่ยอมเลยครับเป็นประเภทแบบข้าจะสู้อะนะครับยิ่งถ้าไปเห็นความที่มันไม่ยุติธรรมความอยุติธรรมที่ไหนนะ แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ตามคนราศีตุลเนี่ยแทบเรียกว่าจะออกตัวให้ออกหน้าเสือแทนให้เลยและอีกอย่างหนึ่งนะครับคนราศีตุลเนี่ยบางทีบางครั้งเขาดูอาจจะเหมือนเป็นคนที่ตัดสินใจช้านะครับหรือว่าคิดอะไรแล้วจะทำอะไรทีจะซื้ออะไรทีต้องดูรีวิวเยอะแยะไปหมดนะครับกว่าจะหาจุดที่ลงตัวนะครับเพราะว่าเป็นคนที่อยากจะใช้เงินให้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นคนที่รอบคอบในเรื่องของพวกนี้นะครับแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจช้าเนี่ย ก็เพราะว่าอยากจะดูทุกอย่างเนี่ยให้ละเอียดไม่ได้ตัดสินใจเพราะ ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์อย่างเดียวนะครับเป็นคนที่ 50-50 เหตุผลก็ต้องดีนะครับของชิ้นหนึ่งเนี่ย นะครับอาจจะใช้ได้ดีแต่ บางคนถ้าเป็นช่างอาจจะดูแค่ว่าของชิ้นนี้มันใช้ได้ไหมไม่ได้สนใจในเรื่องของรูปร่างลักษณะหน้าตาว่ามันสวยงามสามารถตกแต่งบ้านได้หรือเปล่า แต่คนราศีตุลน่ะจะแคร์ทั้งสองเรื่องเลยนะครับทั้งเรื่องฟังก์ชันการใช้งาน ความคุ้มค่าและมันสามารถเอามาตกแต่งบ้านได้ไหมหรือว่าใช้แล้วมันภูมิฐานหรือเปล่าคนราศีตุลจะเป็นแบบนี้ครับ เอาละครับนี่คือพื้นฐานลักษณะนิสัยของชาวราศีตุลนะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับหรือว่าส่งพื้นฐานลักษณะนิสัยในราศีอื่นๆเนี่ยไปให้เพื่อนฟังด้วยก็ได้นะครับถือว่าเป็นการ ให้ค่าครูให้กำลังใจผมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจบลงเพียงเท่านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ